เช้านี้เราชวนโฟกัสภาพกันต่อในเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ต แม้เปิดเมืองท่องเที่ยวแล้วหลายคนก็คาดหวังเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แต่ภาพปัญหานี้เกิดขึ้นชมภาพกันหน่อยค่ะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบริเวณชายหาดในจังหวัดภูเก็ตนะคะ ขยะทั่วไปที่เราเห็นขยะการบริโภคขยะในครัวเรือนก็มีอยู่ค่ะ แต่คุณผู้ชมสังเกตเห็นกลมๆไหมคะ ใสๆกลมๆเนี่ยค่ะ เม็ดพลาสติกขนาดเล็กๆนะคะ เป็นเม็ดพลาสติกที่มีสีขาวสีใส ปะปนไปทั่วชายหาดเลยค่ะคุณผู้ชม นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่คุณวรัญญูบุญยสิทธิ์เป็นแอดมินแฟนเพจ Facebook ขยะมรสุม แล้วก็เป็นอาสาสมัครด้านสิ่งแวดล้อมในจังหวัดภูเก็ตเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ ช่วยกันสังเกตหน่อยได้ไหมคะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเดากันหน่อยว่ามันมาจากไหนอะคะ คือทางคุณวรัญญูบอกว่าเก็บภาพนี้ได้ตอนที่กลุ่มอาสาสมัครลงไปเก็บขยะบริเวณหาดในยางที่ภูเก็ตในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แล้วพบเม็ดพลาสติกเล็กๆปนอยู่กับขยะชนิดอื่นๆนะคะ จริงๆเมื่อเดือนพฤษภาคมจุดนี้ค่ะเคยพบคราบน้ำมันจำนวนมากซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับการเกิดเหตุการณ์แล้วเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะตอนนั้นเนี่ยมีเรือบรรทุกสินค้าไฟไหม้นอกชายฝั่งศรีลังกาแล้วในเรือลำนั้นนะคะมีสารเคมีอย่างกรดไนตริกโซดาไฟเครื่องสำอางแล้วก็บรรทุกเม็ดพลาสติกขนาดเล็กน้ำหนักกว่า 25 ตันด้วยนะคะจนล่าสุดเนี่ยยังไม่ชี้ชัดว่าเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันหรือไม่แต่ว่าไทม์ไลน์เหตุการณ์เนี่ยมันใกล้เคียงกันเหลือเกินนะคะ สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คืออาสาสมัครลงพื้นที่ไปช่วยกันเก็บมาก่อนค่ะ
ตอนนี้ก็เจอ น่าจะนะสันนิษฐานว่าอาจจะใช่ เป็นเม็ดพลาสติกจากเรือศรีลังกาครับที่จมๆไปนะ หน้าตาละไม้คล้ายคลึงหน้าตาแทบจะเรียกว่าใช่เลย เพราะว่ามันถ้าเกิดเป็นไมโครพลาสติกปกติแล้วมันไม่กลมเนียนหรือว่ามันไม่เงาวาวขนาดนี้นี่ยังใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยยังเงาๆอยู่เลยผิวยังไม่ด้านเลย
เม็ดพลาสติกโรงงาน
ใช่เม็ดพลาสติกโรงงานเลยคือยังไม่ได้ใช้งานเลยอะ
หลังจากเจอเม็ดพลาสติกแบบนี้นะคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางกลุ่มอาสาสมัครขยะมรสุมอะค่ะเขาก็เลยเดินสำรวจชายหาดจุดที่ไปพบจุดแรกๆก็คืออยู่บริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่หาดในยางจังหวัดภูเก็ตนะคะเจอเม็ดพลาสติกเล็กๆกระจายเต็มไปหมดค่ะแต่เขาสำรวจไปเรื่อยๆเนี่ยมันน่าสนใจตรงที่เจอไปถึงด้านบนเลยค่ะความยาวระยะทางเนี่ยถ้าวัดกันลัดเลาะตามแนวชายหาดจากจุดนี้ที่พบนะคะหาดในยางเรื่อยยาวไปถึงด้านบนบริเวณหมุดสีแดงตรงนี้ที่ดิฉันปักเอาไว้คือสะพานสารสินแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังด้วยนะคะจุดนี้ก็นักท่องเที่ยวเยอะระยะทางประมาณสัก12 กิโลเมตรค่ะมีการเก็บตัวอย่าง ส่งและให้หน่วยงานในพื้นที่ตรวจสอบนะคะต้องการอยากจะหาที่มาของเม็ดพลาสติกแล้วก็ขยะที่พบในบริเวณดังกล่าวค่ะล่าสุดมีความเคลื่อนไหวถึงเรื่องนี้นะคะผ่านเพจ Facebook ค่ะ ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะคะ ท่านเป็นนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ โพสต์ถึงประเด็นนี้เอาไว้นะคะ อาจารย์ธรโพสต์เอาไว้บอกว่าจากประเด็นเม็ดพลาสติกที่พบบริเวณชายหาดฝั่งภูเก็ตนะคะ ผมในฐานะผู้ดูแล หน่วยปฏิบัติการต่อต้านขยะทะเลประสานกับทางผู้อำนวยการอุทยานแห่งชาติทางทะเลนะคะ แล้วก็มีการนำตัวอย่างที่เก็บได้ไปวิเคราะห์แล้ว เบื้องต้นค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ เม็ดพลาสติกทั้งหมดเนี่ยค่ะ ที่เห็นในพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มก็คือเป็นเม็ดพลาสติกชนิด PE และ PP ค่ะ ทั้งสองอย่างนี้เป็นพลาสติกตั้งต้นในหลายอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งหลังจากนี้อาจารย์ธรบอกว่าจะมีการส่งไปตรวจสอบกับบริษัทที่เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่ง ตั้งใจอยากจะหาข้อสรุปที่มาที่ไป ไม่ว่าจะได้ข้อสรุปอย่างไรคุณผู้ชมคะเมื่อมันเจอแล้วผลกระทบก็เกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้สัตว์น้ำในทะเลเขามีความเสี่ยงแล้วนะคะ ที่จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้มากที่สุด รองลงมาก็คือระบบนิเวศในพื้นที่และมนุษย์หรือคนอย่างเราก็มีโอกาสได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน ดังนั้นปัญหาเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยังคงต้องตามกันต่อค่ะ